ดูมันบ้าง
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะฮะตัว box set กล่องเหล็กนะฮะของวง Idol BNK48 กันบ้างนะครับ นี่คือเป็นคอนเสิร์ต STARTO นะฮะหรือเป็นคอนเสิร์ตแรกของวง BNK48 นะฮะเราจะไปดูข้างในตัวกล่องกันเลยครับ ครับข้างในตัวกล่องนะฮะก็จะประกอบด้วยนะครับตัวแผ่นที่เป็น Special Feature นะครับ แล้วก็มีตัวสติกเกอร์นะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นตัวของอ่า เป็น mini book นะฮะ ซึ่ง ตัว mini book นะฮะก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ คือมีทั้งหมด เขาน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบหน้านะครับที่เขาบอกมา เป็น สกรีนด้วยกระดาษมันนะฮะ นี่นะครับ จะเป็นรูปบรรยากาศภายในคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็ถัดมาจากนั้นนะครับก็จะมีตัวของ เอ่อ เป็นฟองน้ำกั้นอยู่นะครับ เพื่อป้องกันแผ่น ตัวคอนเสิร์ต ทั้งสองแผ่นนะครับ แผ่นหนึ่งและแผ่นสองนะครับ ตัวแพ็กเกจภายนอกก็ถือว่าสวยงามมากเลยครับ เพราะว่า เหมือน ทำสกรีนนะฮะตัว ตัวกล่องเหล็กมาอย่างดีเลย นะครับ เราจะ คือข้างๆนะครับ คือที่ผมชอบเลยข้างหลังนะฮะ นี่นะครับ ตรงสกรีนเป็น BNK48 นะครับ แล้วก็มีลายดอกไม้ สีม่วงอยู่นะครับ ไม่แน่ใจเป็นดอกอะไรนะครับ ก็สวยงามมากครับ ครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะฮะเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็มีความสุขกับการดูภาพยนตร์นะครับ สวัสดีครับ